สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์เพจโคตรชมพูนะฮะ
วันนี้แอดมินนะครับแอดมินบุญธรรมนำโชคกับมีโอกาสนะครับเพราะว่าปูเพิ่นเดินมาที่อำเภอสมเด็จนะครับ
จะมีของแถมให้เยอะเลยไง กันนึกว่าท้องนะ น้องเขาขำบอกไม่ค่ะหนูอ้วนค่ะ หากันไปเลย แล้วในเส้นทางนะฮะที่ นั่งรอกันอยู่เนี่ยหลายคนหลายท่านที่เฝ้าดูนะฮะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ นะครับก็ขอให้สวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยแล้วก็อย่านำปัจจัยมาถวายท่านนะฮะ หลายคนก็ยังนำปัจจัยมาถวายด้วยความไม่รู้นะฮะด้วยความศรัทธาแล้วก็ต้องแจ้งกันก่อนนะฮะ
ไกลถึงอาจารย์อีกประมาณ ห้าร้อยเมตรเนาะ อีกประมาณห้าร้อยเมตร
อ่าและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ อ่ะนี่
ฮะเอาตรงไหนพี่ เอาตรงนี้ก็ได้ครับหลวงตาท่านฉีดยานะครับพี่น้องฉีดอ่า
ท่าน
น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ
น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับปูท่านก็
แอลกอฮอล์นะครับพี่น้องแอลกอฮอล์
กันแอลกอฮอล์นะครับฉีด
อ่าฉีด
กับนี่ครับเพื่อกันโรคโควิดครับ
อ่าเพื่อฆ่าเชื้อนะครับ เวลาไปเคาะหัวพี่น้องเรานะครับก็จะ
ครับ
ปลอดภัยนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปูเพิ่นก็บ่รับปัจจัยเด้อครับท่านผู้ชมที่รอคอยปูเดินทางไปนะครับตามเส้นทางปูก็จะไม่รับปัจจัยทั้งสิ้นนะครับ
ตาแล้ว แล้วจากน้องบอกมากเลยครับพี่น้องทุกท่านนะครับ
ห้ามเอาปัจจัยมาถวายปูเด้อครับเด้อ
แดดแรงมากพี่น้องดูจากจีวรหลวงตาได้เลยพี่น้องจีวร อ่าลุงจันก็ตามผมมาพี่น้องเนี่ยลุงจันก็มาส่งมารับหลวงตาครับเนี่ย
ใกล้ถึงวัดทีไรนี่ตาจันมาทุกที
ลุงจันยางตามหลังผมมาบ่ โอ้ ลุงจันเดินตามมาไม่ให้ซุ้มไม่เสียง
ได้หน่อย
สามร้อยเมตรหลวงตา
ตาจันชอบหลอกตลอด
ลุงจันหลวงตาถามลุงจันว่าใกล้ถึงหรือยังนะครับ
ใกล้ถึงวัดทีไรเนี่ยจะเห็น
เพราะว่า ส่วนมาก
หลวงตาน่าจะ
พิกัดจะไม่ค่อยตรงกับทุก
จำวัดในมือนี้ครับอยู่ที่เขตอำเภอห้วยผึ้งนะครับนะ
ทุกรอบครับ จะหลีกไปตลอดเลยครับ
น่าจะเป็น
ถ้าเห็นสองคนนี้มานี่แสดงว่าใกล้ถึง
เขตอำเภอห้วยผึ้ง
ครับ
วัดแล้ว
เข้ามาแล้วครับสวัสดีครับ
น่าจะจำ
ถ้าเดินมากกว่านี้เนี่ย
วัดอยู่ณจุดนี้นะมือภายในมือนี้นะครับท่านผู้ชม
วันนั้นนะอาจารย์ พี่น้องบอกว่าเสียงใครนำสวดมนต์เสียงเพราะมากวันนั้นมี เอฟ ซี ถามหาอาจารย์ ก็ลืมบอกอาจารย์นะครับนี่นะครับนี่อาจารย์อาจารย์ท่านนี้แหละครับที่พาพี่น้องสวดมนต์ตอนเย็นนะครับนี่คนนี้แหละครับครับสวัสดีครับ
ลา คนเลยนะฮะ
นี่นะครับอาจารย์ท่านนี้นะครับติดตามมาด้วยกันตลอดนะครับ ตามด้วยกันมาตลอดเวลาตอนเย็น อาจารย์ท่านจะพาพี่น้องเราสวดมนต์ แล้วก็จะบอกว่าทำแบบโน้นแบบนี้นะครับ ให้พี่น้องได้ปฏิบัติ คิดถูกนะครับ
สาธุสาธุนะครับ
วางเลยนะครับวางเลยนะครับก็อาจารย์ท่านก็เคยส่งหลวงตาอยู่ก็เหมือนกันนะครับ วันนี้มาก็ ใกล้จะถึงแล้วนะครับพี่น้องใกล้จะถึง เหลือกี่จังหวัด โอ้เหลืออีกไม่ไม่ไกลอาจารย์เหลืออีกร้อยกิโล ก็ถึงสิบมือเหรอ เออผมมาพอถึงสิบมือ
สาธุสาธุสาธ
สาธุสาธุคุรับ
สาธุ นี่ครับท่านผู้ชมกายาติธรรมที่ตำบลบ้านคำบงนะครับ
ใกล้ถึงแล้วนะพี่น้องใกล้ถึงแล้ว
ตอนนี้จะน่าจะถึงบ้านคำบงนะครับ
นี่
ครับ
อ่ะให้นมไปเลยครับ
ขออนุโมสาธุให้เทพบุตรนะครับปูกะเมตตาให้นมกับเทพบุตรน้อยนะครับ
พวงมาลัยให้หลวงตาด้วยนะครับนี่นะครับ
ลูกอนุมาถวาย ปกติไม่เคยมาเดินนะเนี่ยมายังไงเนี่ยนี่
สาธุสาธุครับ
ตอนนี้ปูกาใกล้จะถึง
พวงมาลัยนี้นำไปไหว้พระที่บ้านได้เลยนะครับ
วัดที่
ส่วนนมให้เด็กๆเลยนะครับ
น่าจะจำพรรษาน่าจะจำวัดอยู่ตรงบริเวณวัดข้างหน้าเนี่ยครับท่านผู้ชม
คุณยายวางไว้ก่อนนะครับหลวงตารับแล้วเราวางไว้ก่อนเดี๋ยว
อยู่เขตอำเภอห้วยผึ้งนะครับ
ตั้มหลวงตา ไม่ได้ขึ้นภูพานนะครับ พี่นารายรอค่ะโอ้
ตอนนี้ก็กำลังปิดการจราจรนะครับเพราะว่าให้ปูเดิน ให้ปูเดินเข้าไปภายในบริเวณวัดนะครับ
จะอ้อมมาถึงหน้าวัดแล้วนะครับ ภาพบรรยากาศสดๆนะครับที่ถ่ายทอดให้พี่น้องนะครับได้ดู คนแล้วนะครับนี่ อ้าวคนลายไหนเนี่ย
เสร็จแล้วลุกเลยค่ะลุกเลยนะลุกเลย
จากครับลายไหน
ยกประเคนนี่ลูกอย่าชวน
ตาท่านก็งงผมก็งงเหมือนกันนะครับนี่
นะครับตอนตอนนี้ก็
อ่าอย่าชวนหลวงปู่ท่านไปทางไหนอ่า
อ่าสาธุสาธุครับ
กำลัง กำลังจะถึงบริเวณวัด
ฮะนี่
ที่ปูจะจำวัดภายในมือนี้นะครับท่านผู้ชม
ซี
นะฮะนั่งกันเนี่ย
อ่าเชียงคานค่ะครับผมสวัสดีครับ
วัดพรหมวิหารนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูอยู่ชลบุรีจ้าแชร์แล้วครับจาก
ภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ
ร้อยเอ็ดอ่ะ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในวันที่สี่พฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับ
ตำบลคำบง
วันนี้แอดมิน
ไม่ขวางครับไม่ขวาง
อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์
ก็ได้ มาถ่าย
สามวันแล้วนะฮะ
ทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับ วันนี้ก็จะถึงวัดนะครับวัดที่ปูจะจำวัดภายในมือนี้นะครับเป็นวัดพรหมวิหารนะครับ
ตำนานประเพณีเก้าสาวนาเกลือ บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
เราก็ยังอยู่กาฬสินธุ์อยู่ เดินเลยครับเดินเลยเดินเลย โอ้โหเจอคนท้องอีกแล้วนี่ฮะแจกกันไปฮะพี่สุริยาวหยิบน้ำไปแจกขนมไปแจกหน่อยโอ้เยอะเลยฮะขนกลับบ้านกันไปนะฮะ
เจอคนทองครับ
คนท้องนี่ไม่ได้เลยฮะหลวงตาท่านเมตตามากนะฮะ
ขยับนิดนึง
เดินเลยครับเดินเลยครับ
แต่ท่านเป็น
นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้ซ้อนสองแถวนะแม่บางจุดนี่สามแถวเลยนะตอนนี้ แล้วข้างหลังนี่ยังกระพึ่งแตกมันโอ้โห มานี่มากันเยอะจริงๆพี่น้องชาวกาฬสินธุ์นี่ อ่ายกได้ยกเลยนะครับอ่านี่ฮะ โอ้โหนี่ฮะนำหมอนนำผ้าขม้ามาถวายนี่เป็นภาพที่เห็นทุกวันจริงๆนะกาฬสินธุ์นี่เยอะมากจริงๆเลยเมื่อวานนี้ก็ถวายพระไปเยอะแยะไปหมดโอ้โห เอ้านี่สามเณรน้อยมานั่งรอโอ้โหเอ้า
สาธุสาธุนะครับ
แม่ภาพสวยงามจริงสามเณร กราบครับกราบกราบครับกราบ โอ้โหนี่ฮะ ครับ ภาพบรรยากาศแบบนี้นี่ เป็นสิบล้านก็ไปจ้างคนมานั่งสะพายนะไม่ได้ โอ้คนเยอะนะอ๋อ
สาธุสาธุ สาธุสาธุ
หลายคนมาทราบว่าท่านมาจำวัดที่นี่ก็มาดักรอที่นี่เลยเพราะว่านั่งรออยู่สามสี่กิโลหน้าเลยนะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะผ่านทางเฟซบุ๊กไลฟ์เพจพวกไทยนิวนะฮะ ถอยหลังไปฮะถอยหลังไปเลย โอ้โห โอ้ต้องบอกว่านี่วนของงูเลยนะฮะ ภาพบรรยากาศสดๆนะอยู่ในวัดพรหมวิหารแล้ว ครับแต่ว่าบางคนเนี่ยเห็นภาพนี้ ไม่รู้เนี่ยคุยไม่รู้เรื่องเลยนะ
ครับ หลวงตาเพิ่นก็มาถึงวัดแล้วครับเพิ่นก็น่าจะ พักอยู่ที่วัดนี้ครับวัดพรหมวิหารนะครับอยู่อำเภอห้วยผึ้งนะครับ
แปดเดือนก็จะคลอดแล้วอีกนิดเดียวนะโอ
เอาขอน้มหน่อยลูกขอนมทางนี้หน่อย
เอาจัดนมไปเลยมา
ก็มีญาติธรรมนะครับชาวบ้านนะครับมาต้อนรับปู
อ่า
อย่างแน่นหนานะครับ
ครับ
ไว้นะพี่นะเดี๋ยวจะมีนมมาให้ข้างหลัง
โอ้โหนั่งรอกันถึงบันไดเลย
โอ้โหสวัสดีพี่น้องเจ็ดร้อยสามสิบสี่ท่านนะครับ
ว่าท่านบอกค่ะ
ไม่ขึ้นแล้วครับไม่ขึ้นแล้วนะครับ ไม่ขึ้นแล้วครับ ไม่ขึ้นแล้วครับ ตายจะ
ครับก็ส่งก็ส่งหลวงตาถึงวัดนะครับนี่ครับ วัดพรหมวิหารนะครับถ้า ท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ช่องบุญธรรมนำโชคด้วยนะครับนี่ครับเป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ ภายในวัดพรหมวิหารนะครับอยู่เขตห้วยผึ้งนะครับกาทรง หลวงตา ถึงวัดเรียบร้อยนะครับ
กรุณาอย่าแอบถ่ายรูปท่านนะครับในขณะที่ท่านมีเวลาพักผ่อนอิริยาบถเด้อพี่น้องเด้อ ขอประชาสัมพันธ์เด้อครับ
แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมมารับชมคลิปนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีตลอดไปนะครับเด้อครับเด้อสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับ